กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมตอนนี้เรามาอยู่ณฝาย น่าจะเป็นบ้านสันธาตุนะครับผมเพราะตางเข้าอยู่บ้านสันธาตุซอย 16 นะครับ เป็นแม่น้ำมะนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูวันนี้เขาจะมาหรือประมาณครับผมสักครู่ครับ มาครับพี่น้องครับมาลุ้นกำแหลกกันครับผม นั่นแน่
นั่นเหรอ ป่าอย่างว้ายตกไปเหรอ
เฮ้ยหลอดไปเหีย <laughs> เอาไหมครับลุ้นกันไหมครับลุ้นกันไหม <laughs> ป่ามันตัวน้อยครับวันนี้ขนาดจำที่เขาใจ3ครับผม ด้านนอก3เซนด้านใน2เซนครับผมมันก็จะประมาณนี้ครับตัวน้อยก็จะหลอดมดครับผมเดี๋ยวมาลุ้นในรอบต่อไปครับผม
น้ำกดนักอยู่นะเนาะ
แล้วน้ำก็มาเรื่อยๆ แต่น้ำมันแค่ใสน้ำมันบะคุณ
นั่นแหละแนว
นั่น นั่นโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมัน
โอ้ใจเย็นๆ ตามันใหญ่มันรุดเตี้ย
มา นี่ ตัวที่1ลงไป
ปลาเฮอบงแล้วเนาะ
เจ้าป่าเฮือบง2ลงไปอันนี้หัวคำเก๊กเด็ก
ตะกี้รุดไปตัวน้อยมัน
เอา ต้องดิน เจ้าออกเฮ้ยต้องดิน ตัวที่3ลงไปรุ่นกันต่อครับผม แน่
เป็นได้ของ
จู้หมดแล้วครับกำที่2ก็ได้3ตัว นั่นเนี่ยป่ายังอ๋อ
กระจก
<laughs> โอ้หลอดอยู่
โอ้ย
<laughs> เอาไหมเอาไหม นั่นเนี่ยปากกระจกก็เอาอยู่เนาะ
นั่นเหรอ เอาไว้ก่อน
ขอขึ้นได้เนาะ
เป็นปลาเอาหมดดิ
เข้ามาเป็นเอามัดเนาะ เอา ลงไป ลุ้นกันไปยาวๆ นั่นนี่ปากกระจกกับมะปากฮับแขกติ๊กเอาปากสร้อยปากใหญ่ๆมา อ่ะปากฮับแขกก็เอาอยู่มาเก็บไปก่อน
โน่
หลอดไปเหี่ยวนะ
รุดทำไมวะ
วางจำดีมันได้นะ
ตัวน้อยอ่ะเนาะ
เจ้ามันตัวน้อยเจ้า
นั่นเนาะ <laughs>
<laughs> ป่าฮับแขกเอามาฮับติ๊กติ๊กมา นั่นแน่
นั่นเนาะโอ้ปลานิล ตัวใหญ่เนาะ
ถึงป่านินถึงป่าฮับแขกมา
<laughs> เอาหมดแล้วเนาะ
<laughs> เอาหมดเอาหมด ห้าแห้งเอานี่ก็ห้าแห้งมา ห้าแห้งก็ได้ถอดกรอบก็ได้เออมันได้สักตัวฮันตรงหมด
โอ้ย
หลังมันปักมือ
เห็น เห็นมันเป็นตัวน้อยมันก็ได้เนาะ
หลังมันปักมือเนี่ยยังเหลือตัวอยู่แล้วเนี่ย กริ้วกริ้วอ้าวมารุ่นกันต่อครับ
หลอดก็
ปลากระจกปลากระจกปลากระจกมา กระจกก็เอามาโอ้ยล้ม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  นี่
นั่นเหรอโอ้ยหลุด
<laughs> ปลากระจก ปลาฮับแขก เอาลงไป
ปลาเฮบง
มันคือปลา เหือบง หนึ่งตัวลงไปแล้วก็สับประหลาดอีกหนึ่งตัว สับประหลาดน้อยลงไป เอาหมดครับผมพี่น้องครับเขาจับมาดินมันต้วงเอาหมด
เอาทั้งปูทั้งป่าเลย
<coughs> ถ้ามีกุ้งเข้าก็จะเอาอยู่ เอาทุกอย่างที่มันต้วงอยู่ในจำ
นั่นเหรอว้ายหลุดไปแหว้าย
นั่นเนี่ย อย่าหลอดอย่าหลอดอย่าหลอดเฮ้ยหลอดมัด <laughs>
เป็นตันแต่เนาะตัวน้อยเนาะ
เจ้า มันหลอดได้ก็จะมาเถอะมันถึงที่ตายเด้อ นั่นนี่อันนี้นี่บัดหลอดนี่ ตาทีที่นี่มันหลอด
โอ้สองตัว
มา ปลามอย่างนี้
ตัวยังปลาซิวเลย
ปลาเหือบง ตึงกู้เลย เอามา แล้วครับพี่น้องครับ มันหลอดนักลำไปครับผมต้องใจตาทีเข้ามาช่วยครับตัวน้อยครับ แน่ แน่ ลงไปตัวน้อย นั่นเนี่ย สองตัวครับปลารับแขก นี่ ลงไป ตอนนี้เขาใจจำสองหลังนะครับ3 เซน1หลังแล้วก็ 1.1 เซนเห็น1หลังครับผมเพราะจะได้ถึงปลาน้อยปลาใหญ่ครับเขาใจสองหลังแฟกันนี่เลยครับ เขามาลุ้นดูว่าวันนี้ตกจำสองหลังจะมานหรือประมาณสักครู่ครับผม
นั่นเหรอตันก็โอ้ยตื่นตัน
เฮ้ยหลอดไปเหี่ย <laughs> อันนี้มัน3 เซน เอามายกอันน้อย นั่นเนี่ย
No.
ปลาฮับแขก3โต กระจกไส้ใหญ่ครับ ปลากระจกปลากระจกปลากระจก ลงไป
นั่นเนาะ
นั่นเนี่ย ถึงตัวน้อยแต่ก็ได้ มา
โอ้นี่นิ่มรอดเลยเนาะ
เจ้า นี่4ตัวเลยเจ้า สวยงามสวยงามเก็บเก็บเก็บ
โดดดีอะไร
เจ้าดินดีอะ ดินดีไปดินในคลองไป นี่ นี่นี่ นินกับปลากระจก นะ
โอ้ย ติดเหรอ
นี่ มามะลงไปซะ
ได้พองเหรอ
ได้เจ้า <laughs> เมนูแรงนี้เรามีแล้ว
ต้องย้ายไปย้ายมาแหละ
ง่ายไปง่ายมาผมอยู่ที่เจ้าป่าบักให้เข้าครับ มาแล้วมาแล้ว
ถึงโลก็
โอ้เกินการะดับนี่ละ
เกิน เกินอยู่อี
นี่ครับ
โอ้
เยอะแยะเยอะแยะ
สารพัดป่าแหละ
ป่านินป่าเหือบงป่ากดป่าเกตป่าสะปะป่า
โอ้นักอยู่เหรอ โลไปเกือบ2 โลพวกนั้น
เกือบ2 โลครับได้ปลาจอนมา 4-5 ตัว มาครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปทำเป็นเมนูแสนอร่อยเมนูวันนี้จะเป็นอะไรอย่างเราติดตามกันแหมสักครู่ครับผม มาครับพี่น้องครับได้เวลาสรุปผลปลาท้ายคลิปกันแล้ว มาดูใกล้ๆเลยจ้า ปลานิ้นประมาณ2 กิโลปลายๆครับผม ตัวใหญ่ได้มาตัว นี่
อันนี้ใหญ่สุดแล้วมันก็
ปลานิน ใหญ่ชุดแล้วอะ <laughs>
เต็มหม้ออยู่นะอ้วนเนาะ
เจ้ามันอ้วนมันอ้วน ถึงตัวจะน้อยแต่ก็อ้วนดูพอหลังแล้วกุกหลังมันด้วย สวยๆสวยๆ ปลานิ้นตัวงามๆครับผมประมาณ2 โลปลาย แล้วก็ปลาน้อยครับ นี่ อันนี้เป็นปลากระโจกปลากดปลาจอน แล้วก็อันนี้เป็นปลาขาวปลาสลากปลาสะเด็ดน้อย รวมกันตีสำคัญนี่ครับผม นี่2 กิโลปลายๆเลยครับผม อันนี้เฉพาะปลาเหือบงอย่างเดียวนะครับปลาปากกว้างครับผม นี่ อันนี้ตัวใหญ่มัน มีตัวใหญ่ตัวน้อย นี่สวยงามครับสวยงาม วันนี้ได้ประมาณ 5-6 โลอยู่ครับวันนี้นะครับ รวมๆแล้วได้ประมาณ 5-6 โลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้บะหมี่อย่างแล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ